รู้สึกว่ามือไม่ค่อยชาแล้วนะวันนี้ เออ
ไม่ชาแล้วใช่ไหม
นิดนึงยังมีนิดนึงอยู่
ต้องลดน้ำหนักอ่ะ แล้วก็
เออใช่ต้องลดน้ำหนักเนี่ย
กินผัก กินผักเยอะๆลดน้ำหนัก
ก็ตอนที่เขาผอมๆนั่นน่ะผมไม่รู้สึกว่าไม่ไม่เป็นอะไรเลยนะ
อยากผอมอีกไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ
สองเดือนที่เราไม่ได้ สามเดือนสองเดือนสามเดือนที่เราไม่ได้โบ๊ะบะเลยอะ ยังไงอะมันก็เลยผอมไง
แล้วคิดถึงเขาไหมอ่ะ
ไม่คิดถึง
เอาดีๆ
จริง
ใช่เหรอ
เออ ที่กลับมาก็เพราะว่าพ่อแม่พี่ต้นหรอก
ไม่เกี่ยวเลย
จริง พ่อแม่พี่ต้นโทรมาหาเขาทุกวัน
พ่อเขาไม่โทรหรอก
จริง
พ่อนี่นะ
แม่กับพ่อคุยกัน แล้วก็โทรมาหาเขาแล้วก็คุยกับเขาตลอด
ตอนไหนพ่อคุยด้วยเหรอ
แล้วช่วงจังหวะที่แบบเขาอยู่คนเดียว กลางคืนแม่งก็เหงาอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ไหวไง
แล้วเขาไม่โทรหาเลยเหรอเขาก็โทรหาอยู่ตลอด
แต่เขาไม่อยากรับไง เขากะว่าเขาจะเลิกกับตัวเองจริง ๆ แล้ว เลิกจริง ๆ อะ แต่พอไปอยู่ฝั่งนู้นแม่งก็เหงาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย เหมือนอยู่คนเดียวเหมือนตัวคนเดียวแม่งเหงากินข้าวก็กินคนเดียว
แล้วกลับมาดีกว่าไหมล่ะ
มันอยู่ไม่ไหวอะ แล้วเหมือนแบบมันอ้างว้างสุดๆไปเลยอะตอนเย็นแม่งโคตรเหงาอะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
จริง แล้วนี้ช่วงจังหวะที่แบบเออพ่อผัวแม่ผัวดีด้วยก็เลยลองกลับมาอีกสักครั้งหนึ่งดู แล้วช่วงจังหวะที่แบบเออไม่มีใครชวนไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเออ กลับมาดีกว่า อยู่ก็เหมือนอยู่คนเดียว มันก็แบบมันก็เหงาอะ อยู่ที่นู่นก็ถามว่ามีความสุขไหมมันมีความสุขมากเลยนะ มากจนแบบมากๆอะ แต่แค่เพียงว่าเราต้องอยู่คนเดียวอะ
เอาสร้อยสักเส้นไหมล่ะ
มันเหงาอะ
หึ
เอา
จะเอาอะไรอ่ะเอาต้นให้เครื่องประดับอะอ่ะวันเนี้ย นาฬิกาก็ได้หรืออะไรแต่นาฬิกาก็ซื้อให้ไม่ได้อยู่ต้องซื้อไปก่อนอ่ะ ถ้าอยู่อยากได้นาฬิกาอยู่ต้องซื้อไป
ซื้อ อยากได้ผ้าเช็ดหน้าซื้อผ้าเช็ดหน้าให้หน่อยได้ไหม
อยากได้อะไรอ่ะลองบอกเขาหน่อยดิ ตอนเนี้ย หึ อยากได้อะไร
เขาอยากได้อะไรเหรอ เขาอยากได้แหวนสักวงหนึ่ง
แหวนอะไรอ่ะ
แหวนธรรมดานี่แหละ
ก็เดี๋ยวไปดูร้านจิวเวลรี่กัน